สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนหรือ เอ็น ไอ เอ โดยสถาบันวิทยาการนวัตกรรม เอ็น ไอ เออะคาเดมี่ ฉลอง สาม ปีแห่งความสำเร็จ ในการสร้างผู้ประกอบการนวัตกรรม พร้อมเปิดแคมเปญใหม่ ภายใต้คอนเซปต์ Innovator Tribe เครือข่ายนวัตกรรมคิดเคลื่อนนวัตกรรม
มันก็ถึงเวลาที่เราจะต้องปรับแนวทางเพื่อตอบเรื่องของการพัฒนาการเชิงระบบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสร้างทรัพยากรมนุษย์ด้านการจัดการนวัตกรรมไปสู่ เอ็น ไอ เอ Academy ในรุ่นใหม่นะครับ
แล้วอยากให้ทุกคนนะมาเป็นส่วนหนึ่งของ เอ็น ไอ เออะคาเดมี่ มาเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้เรื่องของนวัตกรรม และมีส่วนในการขับเคลื่อนประเทศไทยให้เป็นประเทศแห่งนวัตกรรม หรือว่า Innovation Thailand ในอนาคตค่ะ
นะครับก็อยากให้ให้เข้ามาดูนะครับในเว็บไซต์หรือแม้แต่ใน Facebook นะครับของ เอ็น ไอ เอ เองเนี่ยก็จะมีโอกาสนะครับในการให้ผู้ประกอบการทุกท่านนะครับสามารถที่จะได้เปลี่ยนแปลงธุรกิจเข้าสู่ในยุคใหม่โดยใช้นวัตกรรมเป็นตัวขับเคลื่อนองค์กรต่อไปครับ
สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อะคาเดมี่ ดอท เอ็น ไอ เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช และเพจ เอ็น ไอ เอ Thailand